ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้คือช่องCHATMONGครับผมวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวเกมหรือแคสเกมอะไรทั้งสิ้นวันนี้ผมมีหนึ่งสิ่ง วันนี้ผมมีหนึ่งสิ่งจะมาบอกบอกเลยว่าสำคัญสำหรับพวกเกมเมอร์หรือไม่ก็คนทำงานเลยครับเราต้องนั่งอยู่หน้าคอมแทบจะตลอดเวลาแล้วทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดรองจากงานของเราแล้วนั่นก็คือสุขภาพครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเก้าอี้แล้วก็จะรีวิวเก้าอี้ตัวใหม่ถ้าใครดูคลิปนะครับผมใช้เก้าอี้ตัวนี้มาโคตรนานเลยที่จริงจะมีตัวสีส้มแต่ตัวนั้นมันค่อนข้างเล็กสำหรับตัวผมผมเป็นคนหนาอ้วนอ่ะกูอ้วนเชื่อปะ ดูดิ What the fuck? แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้นะครับพอดีว่ามันเอนไม่ได้หมายถึงว่ามันเอนพนักพิงไม่ได้ถ้าเอนเอนได้เงี้ยดูดิ เอนได้เงี้ยมันไม่มีที่รองคอที่รองหลังมันทำให้เราปวดเมื่อยเออกล้องนั้นเห็นไหมเห็นใช่ไหมเออถ้าไม่เห็นก็ก็ช่างมันละกันมันปรับอะไรไม่ได้เลยเนี่ยดูดิ มันปรับอะไรไม่ได้เลยครับวันนี้ผมก็เลยมีเก้าอี้ตัวใหม่มาแนะนำสำหรับทุกคนนะครับขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนึงต้องใช้แรงนิดนึงอ่ะแป๊บนึงนะ นี่เออหยุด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  โอ้มันเลื่อนนะครับแบบของมันดีอ่ะมันเลื่อนจัดเลยเป็นเก้าอี้สุขภาพของ Workstation นะครับรุ่น PopCultureSeries Model S หรือจะเรียกสั้นๆง่ายๆก็คือเก้าอี้สุขภาพ Model S เดี๋ยวระหว่างที่ผมพูดไปนะครับเนี่ยผมก็จะขึ้น insert ให้ดูแล้วกันเพราะว่ากล้องมีแค่สองตัวกล้องโทรศัพท์กับกล้องเว็บแคมเนี่ยมันเห็นไม่เต็มนะครับผมนะหลักๆเลยนะครับผมขอพูดแบบไม่อวยอะไรทั้งสิ้นก่อนต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Workstation ส่งเก้าอี้ตัวนี้มาให้ผมนะครับส่งมาให้รีวิวเป็นสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้เลยอันดับแรกที่ผมชอบเลยชอบแบบชอบจัดๆเลยคือเก้าอี้มันค่อนข้างใหญ่ใหญ่จริงเนี่ยกล้องนี้เห็นไหมไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่รู้เลยว่ามันใหญ่อะมันใหญ่มากครับผมแล้วก็ผมสามารถนั่งขัดสมาธิได้ผมเป็นคนแบบเวลานั่งเล่นเกมนั่งตัดคลิปจะชอบนั่งขัดสมาธินะครับผมแล้วก็อย่างที่สองที่ชอบเลยคือมันมีเบาะรองคอกับรองตรงประมาณน่ะสะโพกตรงเอวครับผมใครที่นั่งนานๆจะรู้นะครับว่าตรงนี้เป็นจุดที่ปวดที่สุดตรงประมาณสะโพกตรงเอวอ่ะแล้วก็ตรงคอนะครับเนี่ยถ้าเรานั่งแบบเนี้ยโอเคลองทุกอย่างและมันสามารถปรับได้แทบจะทุกส่วนเลยผมขอปรับให้ดูก่อนอันดับแรกนะครับคือปรับตรงคอนะคอคือปรับความสูงได้ว่าแบบประมาณไหนนะครับยกขึ้นยกลงได้หมดเลยเนี่ยเออปรับได้หมดเลยแล้วก็ตรงสะโพกหรือตรงเอวเรานะครับเนี่ยถ้าเราดันตรงนี้ออกมานะปั๊บมันจะ reset นะครับแล้วเราก็นั่งให้พอดีกับเราแล้วเราก็ปล่อยปุ๊บมันจะล็อกเลยมันจะล็อกแบบเข้าที่เข้าทางกับสรีระร่างกายของเราเลยอันนี้คือชอบมากชอบจริงๆไม่อวยอันนี้ไม่อวยบอกเลยว่าไม่อวยดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีแค่นั้นแหละอันดับที่สองที่ปรับได้นะครับความสูงความต่ำอันนี้ผมลองปรับต่ำก่อนนะอันนี้ในกล้องเว็บแคมดูนะ ปี๊ด ประมาณนี้ถ้าเราอยากที่จะให้มันสูงขึ้นก็ลุกขึ้นแล้วก็กดแล้วก็ดันขึ้นนะครับปุ่มตรงนี้นะครับผมดันขึ้นเฉยๆนะต่อมาอันดับที่สามที่ปรับได้ตรงที่วางแขนเรานะครับคือสามารถปรับอะซ้ายขวาได้เนี่ยซ้ายขวาใช่ปะแล้วก็ขึ้นลงได้ว่าแบบสมมุติเราเอนตัวไกลเนี่ยแขนเราไม่ถึงเราก็ต้องปรับลงมาเพื่อให้รองรับกับแขนของเราใช่ไหม ใช่ใช่หลังจากปรับซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังแล้วสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับว่าแบบสมมติผมเป็นคนตัวเล็กเนี่ยเออแขนเราก็จะอยู่ประมาณนี้เก้าอี้ตัวเก่าผมไม่มีฟีเจอร์นี้แน่คือปุ่มตรงนี้ครับผมตรงนิ้วโป้งเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บมันสามารถเลื่อนออกได้อีกสำหรับคนตัวใหญ่ตัวเล็กอะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อีกสมมติผมตัวใหญ่กว่านี้เลื่อนออกคือแบบมีพื้นที่เยอะมากต้องบอกก่อนว่าเก้าอี้ตัวนี้นะครับรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมและรองรับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยอืมดูดิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามยังพอดีเลยก็จะมีคนมีพิมพ์มาเมนว่าเฮ้ยพี่พี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแต่มันพอดีเลยว่ะถ้าผมสูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบทำยังไงนี่ครับผมเก้าอี้ตัวนี้มีฟีเจอร์ที่สามารถปรับขึ้นลงตรงนี้ได้เห็นปะเนี่ยคนตัวเล็กปรับหลังได้ครับผมปรับด้านหลังได้แต่ถ้าสมมติเราอยากให้มันสูงขึ้นเราลองดันขึ้นนะมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กดูนะ เห็นปะอันนี้คืออยู่ที่แหละเออแต่ถ้าสมมติเราอยาก reset ลงไปข้างล่างสุดก็คือดันขึ้นสูงสุดครับผมปั๊บแล้วก็ปล่อยลง นี่แต่ถ้าสมมติอยากให้มันล็อกตรงไหนก็ลองดันขึ้นมาปั๊บประมาณนี้พอดีกับหลังผมแล้วโอเคเห็นปะพอดีคอเลยล็อกคอล็อกเอวล็อกสะโพกล็อกทุกอย่างไอสัตว์กูออกไปไหนไม่ได้เลยกูโดนล็อกอะไรอะไรอะตลกปะเนี่ย คือเก้าอี้ตัวนี้มันสามารถรองรับส่วนเว้าของร่างกายได้แบบอัตโนมัติเลยสมมติผมจะลองเอนหลังให้ดูนะสังเกตนะครับสังเกตนะกล้องนี้นะสังเกตนะถือดีๆล่ะไอ้ขาตั้งกล้องอ่ะผมจะลองเอนหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาที่พักขาออกมาวางได้ด้วยคือมันดีจัดเลยคือพวกประมาณว่าเปิดคอมแล้วเล่นโทรศัพท์เนี่ยอ่ะวางขาปุ๊บเอนไปเลยเนี่ยสังเกตนะครับด้านหลังนะครับมันจะแบบดันขึ้นมาเพื่อให้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรตรงเอวตรงสะโพกเราคือรองรับกับส่วนเว้าได้ได้ดีมากเนี่ยเฮ้ยแขนไม่ถึง นี่ โอ้พอดีเป๊ะวิสูงไปต่ำลงหน่อย โอ้พอดีเลยว่ะ เจ๋งปะเนี่ยกล้องเห็นปะเนี่ย แต่ถ้าสมมุติเราอยากปรับกลับนะครับปรับคืนก็นอนลงไปแล้วก็ดันขึ้นปุ๊บแล้วก็ให้มันดันขึ้นมาแล้วเราก็ปล่อยแล้วเราก็ดันลงปั๊บมันก็จะล็อกให้แล้วก็เอนไม่ได้แล้วเนี่ย เอนไม่ได้แล้วครับผม ทำทำไมเนี่ย ที่พักขานะครับสามารถยืดออกมาได้สูงสุด สี่สิบเอ็ดเซนติเมตรหรือไม่ก็เป็น สิบหก นิ้วนะผมเคยใช้เก้าอี้พวกเกมมิ่งกับเก้าอี้สุขภาพมาแล้วตัวอื่นไม่มีตัวนี้มีสำคัญมากสำหรับผมสามารถปรับความลึกของที่นั่งได้แบบเลื่อนเข้าเลื่อนออกอะเอาออกไกลๆก็ได้ เนี่ยเห็นปะ เห็นปะสังเกตมากล้องเนี้ยสังเกตป่ะดูนะ ปั๊บอันนี้ไม่ได้เอนหลังนะครับ ปั๊บเห็นปะมันดันเข้าดันออกได้คือชอบตรงนี้มากอันนี้คือชอบจริงเนี่ยดูดิ มันเข้าออกเข้าออก แล้วก็ตัวล้อของเก้าอี้ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ทำลายพื้นผิวให้เกิดรอยนะครับบ้านผมบอกไว้ก่อนว่าบ้านผมเป็นกระเบื้องหินอ่อนนะเว้ยถ้าเป็นรอยนี่กูตีตายเผาทิ้งเลยแต่เก้าอี้ตัวนี้ไม่ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูภาพครับผมนี่เป็นไง เอาทั้งแมวเอาทั้งคนไถลไปเลยแล้วบอกก่อนว่าช่วงล่างนะครับคือลื่นแล้วก็ดีมากบอกน้ำหนักผมก่อนนะน้ำหนักผมประมาณแปดสิบแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนไม่มีเสียงแบบอีดแอดอีดแอดดูนะครับ ลื่นจัดเลย เออกูจะอ้วกกูจะอ้วก ยิ่งเมาง่ายๆอยู่ เออ ลื่นปะอันนี้หมุนเบาๆนะ แล้วก็ดีไซน์นะครับบอกเลยว่าสวยนะครับ ด้านหน้าอาจจะดูแบบเรียบๆปกติ แต่ไปดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังนะครับของผมเลือกเป็นเก้าอี้ตัวสีดำโครงเทานะครับ แต่มันจะมีอีกสองสีนะครับ ก็คือสีเทาโครงทอง แล้วก็สีดำโครงแดงนะครับ ราคาจะแตกต่างกันนะ ตัวดำโครงเทากับตัวดำโครงแดงเนี่ยราคาจะเท่ากันคือ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ตัวเทาโครงทองนี่จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คือเพิ่มมา หนึ่งพัน บาทรัฐบาลไทย เหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ เอาจริงหมาหมาแมวผมก็นั่งได้ และอีกอย่างคือสำหรับคนเลี้ยงแมว เดี๋ยวผมจะถือกล้องอีกกล้องหนึ่งเอากูบอกว่ากูมีสองกล้อง อ่ะมีสามกล้องแล้วกันครับผม ดูดีๆนะ ดูกล้องนี้นะครับผมนะ ดูเก้าอี้ตัวเก่าของผม นี่คือฝีมือของสองตัวนี้ ไม่ต้องมาทำหน้าสลอน นอนไป ดูสภาพ ดูสภาพมัน และก็ตรงนี้ครับผม ดูสภาพนี่แหละที่ทำให้กูนั่งไม่ได้ แล้วก็มันเอนไม่ได้ไง แล้วพอมาดูตัวนี้อ่ะ อันนี้ขนมครับผมไม่มีอะไร ขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ คือมันลองข่วนไปแล้วนิดนึงนะสำหรับแมว แต่ก็ไม่มีรอยนะครับ มีแต่รอยขนนะครับเนี่ยเห็นปะมีแต่ขนนะเว้ย คือมันขึ้นมาตอนผมประกอบเสร็จแล้วผมไปเข้าห้องน้ำแล้วมันขึ้นมาทำเงี้ย อ่ะ กูลองขูดให้ดู เป็นไง โอ้โห ผมลืมไปสนิทเลย ตอนเขามาส่งนะครับ เขาจะส่งเป็นกล่องใหญ่ให้นะครับ เราต้องมาประกอบเองนะ ใช้เวลาในการประกอบเก้าอี้ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ไม่นานนะครับ สามารถประกอบคนเดียวได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะประกอบไม่เป็น เขามีคู่มือมาให้นะครับ บอกเลยว่าดูง่ายมาก วิธีการประกอบก็ง่ายมาก ผมเริ่มจากใส่ตัวพักแขนก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยใส่พวกล้อลงไปในฐาน แล้วก็เอาพนักพิงใส่เข้าไปในเบาะนะครับผม และหลังจากนั้นก็ยกเบาะขึ้นมาใส่กับตัวฐานของมัน แค่นี้เอง ง่ายๆ ชิวๆ ขันน็อตทั้งหมดไม่เกิน ยี่สิบ ตัว สิบถึงสิบห้า ตัวประมาณนี้นะต้องบอกก่อนว่าต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ สปอนเซอร์จากเก้าอี้สุขภาพแบรนด์ Workstation นะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่า background ด้านหลังผมเปลี่ยนคือผมย้ายบ้านใหม่พอดีเห็นปะติดโฟมสะท้อนเสียงเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเห็นโซฟาเห็นนะตู้โมเดลปะคือผมย้ายบ้านใครที่ติดตามผมมา สามถึงสี่ ปีนะครับ จะรู้ว่าผมย้ายบ้านย้ายหอบ่อยมากแต่ที่นี่เป็นที่สุดท้ายนะครับผมกำลังจะซื้อเก้าอี้ใหม่พอดี และเขาเข้ามาตอนจังหวะนี้พอดี Workstation ครับ ถ้ามีโต๊ะนะครับ โต๊ะนี้แม่งไม่ดีเลยอะ มันต้องมีโต๊ะใหม่แล้วปะ ไม่ใช่อะไรคือผมจะทำคลิปรีวิวห้องอยู่แต่คือ Workstation เข้ามาแบบพอเหมาะพอเจาะพอดี แล้วก็ถ้าสมมติใครจะซื้อเก้าอี้ตัวนี้นะครับ แคปคลิปนี้นะ แคปส่วนไหนของคลิปก็ได้นะครับนำไปแจ้งแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ไลน์ของร้านนะครับ จะได้ส่วนลดพิเศษจากช่องไอ้ chatmong ไง เออไอ้ chatmong เนี่ยไง ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกหก เท่านั้นนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าสินค้าตัวนี้เป็น pre-order นะครับ อาจจะรอประมาณแบบประมาณ สิบถึงสิบห้า วันไม่เกินนี้ครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมได้ลองใช้เก้าอี้ตัวนี้มาเป็นเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วบอกเลยว่าดีจัดๆคือแบบช่วงคอกับช่วงสะโพกตรงเอวเนี่ยคือมันดีมาก ผมใช้ทั้งตัดคลิปนะครับผม แล้วก็ เล่นเกมหรือไม่ก็เวลาแบบเบื่อๆเล่นเกมหัวร้อนๆก็จะแบบเอนนอนลงหรือไม่ก็นอนเล่นโทรศัพท์บนเก้าอี้นี่เลยและผมเห็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติเราไม่ได้ปรับให้ไอ้หลังเนี่ยมันล็อกแบบล็อกให้มันเอนอยู่กับที่ครับเวลาเราลุกขึ้นอ่ะมันจะช่วยเราดันหลังได้นะทุกคนกล้องนี้อาจจะแบบหัวขาดนะครับแต่ดูตอนลุกมาดีๆแล้วกันดูนะอ่ะผมออกแรงนิดเดียวนะลุกขึ้นมานิดนึงปึ๊บดูมันจะช่วยดันตรงนี้ ตรงประมาณสะโพกอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงหลังอ่ะมันช่วยดันขึ้นมาด้วยสำหรับคนลุกยากนะครับผมเออกูกูกูอ้วนกูก็ลุกยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใครอยากซื้อหรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับใต้ description เลยช่องทางการจำหน่ายมีทั้ง TikTok Shop Shopee Lazada Line Official แล้วก็สามารถทดลองนั่งได้จริงนะครับหรือว่าอยากดูสินค้าอื่นๆนะครับสามารถไปดูได้ที่ WorkStation Office Showroom พระรามสองซอยห้าสิบนะครับผม ทุกคนอาจจะมองว่าเก้าอี้บ้าอะไรแม่งราคาเป็น ห้าหกพัน เป็นหมื่นอะไรเงี้ยแต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าสุขภาพจำเป็นนะครับสุขภาพสำคัญกว่างานแต่ถ้าไม่มีงานเราก็ไม่มีเงินครับผมพัง แต่เอาจริงทำงานก็ควรดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมใครมีปัญหาเรื่องคอกระดูกหัวไหล่หรือไม่ก็แบบกระดูกส่วนหลังหรือไม่ก็แบบกระดูกส่วนเอวแล้วก็ส่วนล่างเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้ support ใครสนใจก็ description ด้านล่างที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะครับเก้าอี้สุขภาพ WorkStation Office รุ่นที่ผมใช้นะครับเป็นเก้าอี้สุขภาพรุ่น Model S นะครับซื้อตามผมก็ได้นะคนที่หนักประมาณแปดสิบหรือไม่ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเหมือนผมนะครับก็ Model S นะเว้ยมันมีหลายโมเดลนะเลือกให้ถูกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดกระดิ่งกริ๊งเพื่อคลิปนี้ก่อนครับพี่แม่ด้วยกลับไปวันนี้ที่นี่สวัสดีก็สวัสดีครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับ Workstation ดีจริง ไม่ดีไม่พูดขนาดนี้หรอกเออ